เขาจะขึ้น มาจากที่ดอกหรือเมล็ดที่ร่วงนะคะ ถ้าเราตัดแบบนี้หัวเขายังอยู่ต้นเขายังอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาอีกนะคะ สาวเห็นตามรอยที่คนอื่นตัดเขาแตกยอดขึ้นมาเต็มเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ สาวก็รีบมาเก็บกระเทียมป่านะคะ ก่อนไปทำงานเนาะ เห็นไหมคะกระเทียมป่าเต็มเลยอยู่ข้างหลัง วันนี้สาวจะมาเก็บกระเทียมป่าแบบคัดเอาต้นไม่ใหญ่มากนะคะ จะเอาประมาณนี้ เพราะว่าเขากำลังอร่อยนะคะ สาวชอบประมาณนี้ แต่ถ้าเขาแบบว่า ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ใบประมาณนี้ เขาก็ยังอ่อนนะคะ แต่ว่าเขาจะเริ่มบางอันก็มีดอกแล้วเห็นไหมเอ่ย นี่ที่ ในนี้นะคะที่กำลังออกดอกเนาะ เราก็จะเก็บเอาใบที่ยังเล็กๆอยู่นะคะ เอาต้นที่ยังเล็กๆอ่อนๆ ก็จะทานได้หมดนะคะ แล้วก็ ไม่มีเขาเรียกอะไรอะไม่แก่มากรสไม่จัดมากนะคะ เนาะเดี๋ยวมาเก็บด้วยกันเลยค่ะ ใบไม้ยังเยอะอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกอากาศเริ่มอุ่นแล้ว รีบตัดก่อนดีกว่า รีบเก็บรีบไปทำงานนะคะ ไม่ต้องตัดลึก แถวนี้มีเยอะมากนะคะ กระเทียมป่า ถ้าเราไม่ตัดถึง โคนหัวเขาเขาก็จะแทงยอดมาใหม่นะคะ เขาก็จะแตกออกมาใหม่ ตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วก็แดดออกนะคะ กระเทียมป่าก็จะสวยดีนะคะ เอาต้นที่ยังอ่อนๆเนาะหอมๆ เขาก็ยังอ่อนหมดนะคะ ช่วงนี้ยังใบยังไม่แก่ ต้นลูกเล็กๆเขายังเยอะเลยนะคะ ต้นอ่อนๆก็คือเอาไปกินกับน้ำพริกอร่อยเนาะ ถ้าตัวเราหอมกระเทียมป่าไปทำงาน <laughs> เขาไม่ว่านะคะ แต่บางคนเขาก็แพ้กลิ่นเขาก็ไม่ชอบเนาะก็ เกรงใจผู้ป่วยนะคะ บางคนเขาไม่กินกระเทียมแล้วก็ไม่กินกระเทียมป่าด้วย เสียงคนเดินมาตกใจนึกว่าใคร บอดี้การ์ด บางคนคิดว่าสาวเข้าป่าคนเดียวตลอดนะคะ สาวไม่เข้าป่าคนเดียวนะคะ พ่อบ้านจะมาด้วยตลอด ไม่กล้ามาคนเดียวนะคะ เพราะว่าอยู่นอกหมู่บ้าน
เอาไปกินกับน้ำพริกนะคะ ต้นแต่ต้นยังไม่โต ต้น
ตรงนี้ก็ยังต้นเล็กๆอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอาพวกที่ยังต้นเล็กๆยังไม่มีดอกอย่างนี้นะคะ เนาะ อ่อนๆ มีดไม่คมแล้ว ไปจิ้มน้ำพริกอร่อยดี ผัดต้นอ่อนๆ จะใส่สลัดเนาะต้นเล็กๆแบบนี้ บางจุดก็มีรอยคนมาขุดนะคะ ขุดไปปลูก ตรงนี้เป็นป่าใหญ่นะคะ มีไม่ใช่แค่ตรงนี้ มีรอบแถวนี้มีป่าเยอะ พื้นที่หลายไร่นะคะ มีแต่กระเทียมป่าแล้วก็ต้นไม้ สำหรับวันนี้สาวก็จะเก็บแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ได้กระเทียมป่าไป พอจิ้มน้ำพริกแล้วนะคะ วันไหนจะกินก็ค่อยมาเก็บใหม่นะคะเนาะ สำหรับวันนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ไปข้างหน้านี่ก็ กระเทียมป่าเต็มป่าเลยนะคะ ฝั่งนี้ ที่สาวเก็บประจำนะคะ อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ฝั่งนี้จะออกช้ากว่าหน่อย ฝั่งนี้ก็เป็นทางกลับบ้านนะคะ อากาศดีวันนี้ อันนี้ก็เป็นผักที่เขาปลูกนะคะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นแปลงหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เขาก็ได้เอาวัชพืชออกแล้วนะคะ ก็จะต้องพรวนดินกองเนินดินสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะคลุมด้วยพลาสติกค่ะ หน่อไม้ฝรั่งก็จะงอกออกมานะคะ เป็นหน่อไม้ฝรั่งสีขาวค่ะ ถ้าเขาโดนแดดก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งสีเขียวนะคะ คนเยอรมันจะนิยมทานหน่อไม้ฝรั่งสีขาวมากกว่านะคะ เดือนเมษาก็จะเริ่มออกมาให้เก็บแล้วค่ะ